เราพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของน้ำกันบ้างครับ มีน้ำถึงมีชีวิตครับ ไม่ว่าจะใช้ในการอุปโภคหรือว่าบริโภค ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราได้พาคุณผู้ชมครับไปพบกับภารกิจของโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนนะครับที่ติดตามดูเรื่องของฝายชุมชนในพื้นที่จังหวัดลำปาง ซึ่งในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างครับโดยทางคณะกรรมาธิกรรมการอำนวยการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนนะครับนำโดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งในฐานะประธานกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนพร้อมด้วยพลเอกสกลสัจจานิตนะครับพลเอกโปดกบุญนาคพลอากาศเอกอดิศักดิ์กลั่นสนอพลเอกชยุทธสุวรรณมาศพลเอกประสาทสุขเกษตรสมาชิกวุฒิสภาและอาจารย์เพทายประทุมทองผู้อำนวยการโครงการฝายชุมชนลงพื้นที่พบประชาชนครับพร้อมทั้งแลกเปลี่ยนข้อมูลข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะนะครับในประเด็นเรื่องของการดำเนินการก่อสร้างฝายและแนวทางการบริหารจัดการน้ำด้วยฝายครับโดยมีนายภูมินทร์ปลั่งสมบัตินะครับผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายธีรวุฒิกลั่นเลี้ยงนะครับผู้ตรวจการสำนักงานสำนักนายกรัฐมนตรีพระครูสมุทเสนะนะครับสุวิโชเจ้าวาดวัดอุทิศประชารามนายรุจิสมบัติเงาคำครับปราชญ์ชุมชนว่าที่ร้อยตรีนพนพรัตน์สุภกิจโกศลนะครับในอำเภอสันป่าตองและผู้แทนหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลการดำเนินโครงการนะครับของวัดณวัดอุทิศประชารามอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่จากนั้นนะครับคณะสมาชิกวุฒิสภาครับก็ได้มีการลงพื้นที่ณฝายชุมชนบ้านโรงวัวตำบลน้ำบ่อหลวงและพื้นที่ฝายบริเวณโดยรอบโดยฝายชุมชนบ้านโรงวัวนะครับเป็นฝายที่เกิดจากความร่วมมือร่วมแรงใจกันของคนในชุมชนเพื่อป้องกันน้ำท่วมในฤดูฝนครับเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งรวมทั้งเป็นการเป็นการสร้างแนวป้องกันไฟป่าเปียกนะครับซึ่งถือว่าเป็นฝายที่ก่อเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดต่อประชาชนในพื้นที่สำหรับข้อมูลข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะนะครับจากการหารือเรื่องฝายชุมชนนะครับซึ่งเป็นแนวทางการบริหารจัดการน้ำที่เป็นพื้นฐานการดำรงชีวิตของประชาชนคณะกรรมการนะครับก็จะนำไปดำเนินการสนับสนุนและผลักดันหน้าที่นะครับตามอำนาจของวุฒิสภาเพื่อประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ต่อไปครับ